สวัสดีตอนเย็นอีกเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้มาใส่หนูครับมื้อนี้ ไม้ผมขางทาง โอ้เลิกครับเป็นถงเป็นทำนี่ครับ พูดละไม้อะ ครับมื้อนี้มากกับดวงสิบเก้าหลัง ไม้เลาะครับเลาะใส่ขางทางครับน้ำ น้ำลงแล้วครับน้ำเริ่มลงแล้ว ดวงสิบเก้าหลัง ใส่ไปละสองครับ เหลือสิบเจ็ด เจ้าละไม้ผมไม้ ห้อยกัดยาห้อยยังวะ เอามันจะเป็นหนูพุกหนูต้องขาว กัน จังได้สองทุ่มกับที่มายามอีกจักรอบหนึ่ง ไปต่อครับนี่เป็นอีกหมายหนึ่งครับพี่น้อง ขางทางครับป้าหญ้า น้ำดันขึ้นมาครับ หมายผมครับ ไม่เที่ยวครับคือแบบเป็นหนูพุกอยู่หรอก ใช่ดีมากเกือบ เกือบสิบอันนะครับ นี่ครับ ห้อยมันเที่ยวห้อยกัดหญ้าครับกัดเขากัดหญ้า เบื้องขี่เราเป็นขี่หนูพุกอยู่ครับ ขี่ก้อนง่ายขนาดเลย อ่ะนี่ครับไม้ หลังหนึ่ง เสียน้อบัด ครับ เอาเมื่อแรงจะมา แรงจังคอยดีมาเลาะยามเมือง อาจจะเลาะเป็นบางส่วนนะครับบางส่วนก็เลาะบ่ได้เพราะว่าเขาไปได้บ่อปลาเพิ่น อ่ะเมื่อแรงเจอกันครับพี่น้อง สวัสดีสองทุ่มครับ มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว โอ้หนูพ่ท่านออกครับ เห็นบ่ดวงลมอยู่ อ่ะนอนยังไงอยู่ครับ ต้องมีตัว โอ้นุ่งไหม อ้าว เปิดลงแล้วปลดออกครับมัน เรียบร้อยหนึ่ง ดึงลงมากดลงไว้ ลงอีก อ่ะโอเคครับเตรียมแรก อ่ะไปเบิ่งต่อไปครับ นะครับพี่น้องไปยามหนูพี่น้องมานะ หลังจากยามมาแล้ว หลายอันเติบบ่เข่าเลยครับพี่น้อง มันหนาวมันล่มถึงมันก็บ่เข่า เป็นจังไหนเนาะเนาะ ทีนี้มีสามอัน ยามมาแล้วเจ็ดอันแปดอัน มิดซีรี เขาบอกเอ้า เอาเอาเอาอันนี้ดิ มีโตอยู่พี่น้องมีโตอยู่โอ้ย ว่าจะบ่ได้ หลังจาก นี่หลังจากเมื่อคืนได้ได้ไปตัวหนึ่ง เอารอบสองมาตัวแรกเลยครับ โอ้ เห็นห้อยกัดมั่นใจอยู่ครับมั่นใจสุดๆเลยล่ะแต่มันบ่เข้า นี่ข้างล่างที่เขาบ่ เห็นดวงผมอ่ะ นกนี่หยัง นิ่งครับพี่น้องเอ้ย มีทางที่ดีเด้ ทางหนูท้องขาวติดเด้ เอา นี่หมาละมือเนี่ย สองแต้มแล้วล่ะ อ่ะ หนูตัวงามอยู่ครับ ไปเดี๋ยวบางจุดอีกจุดหนึ่งครับมีเขาปะ อีกจุดหนึ่งครับพี่น้องบ้านเนี่ย จุดนี้ใส่หกเจ็ดหลัง มันจะถือบ่ไปไล่ยามกันเลยครับ โอ้นิ่งพี่น้องเอ้ยก้อนขี้โคโลคีรีอยู่มันก็บ่เข้า หาตัวยากแต่ว่า ก้อนขี้ด้วยพี่น้องก้อนขี้แบบง่ายอยู่เลย พี่ผมมั่นใจตรงก้อนขี้ เนี่ยก้อนขี้มันนะ มันก็บ่เข้ากันเลย เอา ไปครับ หก เจ็ดหลัง โอ้ใช่ระดวงผมอ่ะ อืมแต่เราบอก อืมดวงนี่เนาะบัดนี้ดวงไอ้บัดนี้ อืม ให้ไปใส่ละ นี่โอ้ บ่มีตัวครับ บ้ามันใจไหม มันใจก็ดีบ่เขา อืมยังขวกๆอยู่ ฮะ ฮะ มันต้องขาวโอ้ย พูดอะ เรื่องขาวขาวกูพี่น้องมันขาว มันถึกตรงนู้นตะขาวอีกแล้วบ่ อันนี้เขาบ่เขาอีกแล้ว อืมเป็นยังไง คือหาตัวยากแท้ มองอยากกินฮอดเขาโอ้ยพี่น้องเอ้ย ก็บ่เข้าปะ เขายากอีนี่ อืม เป็นยังเนาะ สิเดี๋ยวอ้อมบ่เนาะมื้อนี้เนาะ จักหลังแล้ววะหนึ่งอีกสองสามอีกสามหลัง สามหลังมาลุ้นกัน ที่เขาก็ครับ เมื่อกี้มีห้อยขี่ห้อยหยังอยู่ โอ้อันนี้ก็มิดชีรี หลังจากมันขึ้นหลังนี่ติดไปแล้วครับ บ่มาไข่เลย เอาอีกสองหลัง โอ้ย เอาเหนียวมิดอีกแล้ว มันจะไม่ได้ใส่หนูขาวบ่กินนี่ ของสุดท้ายเป็นยังไงเอ่ย เหี่ยวครับ มิดซีรีพี่น้อง มันจะไปหาอย่างอื่นกินเลยที่ไหน โอ้ยจะไม่ได้ใส่เบ็ดบ่กิน ได้สองตัวครับพี่น้อง ไปไปสรุปยอดกันครับ สรุปยอดเช้านี้ครับพี่น้อง ดวงสิบเก้าหลังกับสถานการณ์น้ำลงแบบนี้ ใส่หนูน้ำปลาหยาข้างทางครับ พ่อได้โตครับพ่อได้กินอยู่ สองแต้มครับ ถึงว่าประมาณครับจะบ่ได้กินแห้วนะครับมื้อนี้เอา พอได้กินครับ ถือว่าโอเคอยู่ดีก็ บ่ได้เฮ็ดหยังครับอึดเวียกกับไปออกสิไปหาแบบนี้ล่ะ เอาฝากกันไว้ครับอีสานพรานสปอร์ตอึดเวียกทีม เบิ่มหน้าวังโมเดล ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจให้กันครับขอบคุณครับ